วันนี้อากาศครึ้มนะคะ ฝนทำท่าจะตกตั้งแต่บ่ายแล้วอะแต่ก็ไม่ตก โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บหม่อนก่อนที่ฝนจะตก เดี๋ยวฝนตกแล้วมันจะเสียรส หรือก็อาจจะเสียไปเลยก็ได้ ก็เลย ไม่มีเวลาเก็บเลย นี่เพียบเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเก็บเต็ม เดี๋ยวเก็บให้เต็มเลยนะคะ เก็บให้เต็มเลยนะคะ เพียบเลย สำหรับช่องเราก็จะรำคาญเสียงไก่ขันหน่อยนะคะ เพราะว่าเราชอบไก่ เพราะว่าไก่ทำอะไรก็อร่อย ทีแรกตั้งใจจะไม่เก็บนะ แต่พอนึกขึ้นได้ว่าถ้าฝนตกแล้วมันจะทำให้เสียรส มันจะทำให้เสียรสแล้วมันก็จะไม่อร่อย เราก็เลยรีบเก็บก่อนที่ฝนจะตกนะคะ บรรยากาศก็จะครึ้มๆนิดนึง เก็บมันเบอรี่มือก็จะซกมกนะ มือจะเป็นสีม่วง นี่ถ้าเขาออกทั้งปี เราจะไม่ต้องซื้อวิตามินซีบำรุงเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะว่าวิตามินเพียบ เก็บลูกแดงๆใส่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นลูกสีดำทั้งหมดก็จะมีรสหวานอย่างเดียว แต่ถ้าลูกสีแดงด้วยก็จะมีรสอมเปรี้ยวอมหวาน เพียบเลย เก็บจนมือม่วงเลย โอเค ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ วันนี้มีทั้งเสียงฟ้าร้องทั้งไก่ขันเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ตั้งใจว่าจะเอามัลเบอรี่ที่เก็บได้ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แพ็คแช่แข็งไว้ แล้วเวลาที่เรา แล้วเวลาที่เราอยากกินเราก็จะมาปั่นเป็นสมูทตี้นะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ